สบายดีสบายดีตอนเช้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องมันนี่ก็มาหกพอกระซอกเสากึ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เสากึ่มกันยังอยู่ขอนแก่นเนาะตอนเช้ากำลังจะออกเดินทางไปโรงหมอพาน้องพิมพ์ไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องกำลังจะออกเดินทางแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเสากึ่มมีเด้อพี่น้องเด้อว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะเดี๋ยวสิไปเบิ่งเลยน้องพิมพ์นอนห้องนะเพิ่นว่าเพิ่นนั้นเป็นจังไดบุนี่แต่เสากึ่มกับเสาลายยุงกัดเบิดคืนพี่น้องเอ้ยอันพากันนอนบ่หลับ คือเสากึ่มว่าคือบ่ได้ยินเสียงยุงว่าเสาลายเสาลายเพิ่นว่ายันยุงบ่คือยุงบ้านเฮาเพิ่นว่ายุงบ่มีเสียง <laughs> บ่เสาลายสบายดีเสาลายตอนเช้า
สบายดี
นอนหลับบ่คืนนี่
บ่ค่อยรับยุงครบ
เป็นหยัง ยุงครบโอ้ยเนาะคือได้ให้ทงเรื่องๆเพิ่นน่ะ กำลังสิออกจากห้องเนาะพี่น้องเบิ่งเสียเบิ่งห้องพักกะอยู่กับอยู่ต้องอยู่อยู่ไปเนาะพี่น้องเพราะมันจำเป็นเพราะว่าเมื่อคืนนี่มัน มาฮอดดึกแล้วเนาะกะ โรงแรมกะมันกะเต็มเนาะพี่น้องเนาะห้องแปะห้องแบบดีแน่ห้องแอร์แน่กะเต็มพี่น้องเอ้ยก็เลยต้องมาพักห้องแบบรายวันเนาะ ปาสบายดีสาวพิมพ์
สบายดี
อ้อ
รับสนิทเลย
คอยละว่านอนบ่หลับคนละว่ายุงกินบัดคืนไปลุกสบายดีสาวไล ไปเตรียมตัว คือเอาได้น้ำกินนี่
บ่เมื่อยจนนอนหลับ
นอนบ่หลับตาจนบวมนี่ บ่พอมีนอนสั้นสามเนาะพี่น้องเนาะ กำลังข่าวโรงพยาบาลเนาะพี่น้องถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งความลำบากของมันสำใดเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้ง่ายเนาะไม่สวยหรูเหมือนกีบกุหลาบพี่น้องเอ้ย ค่อยๆย่างเด้อน้องพิมพ์น้องพามี บ่ไปบ่
สบายดี
ไป
พี่น้องพอพอปะ อายเพิ่นตื่นแล้วบ่
เบิ่งเด้อลงหาจับคันใดนี่
นอนรับบ่เมื่อคืนนี่ หลับ แต่รับสนิท
จับข้างนี่จับข้างนี่ข้างนี่ข้างนี่จับราวบันไดค่ะ บ่าวเขามีสีนอนอยู่นี่เนาะพี่น้องเราบ่ไปน้ำเฮา
ฝนก็ตกอยู่เบิดคืน
มัดคืนแห้งอะไรล้อเนาะ
ไปหาหมอเนาะ
บ่าวเขามีสีนอนอยู่นี่เนาะ มาแล้ว
แม่นที่นอนอยู่ที่ สบายดีบ่าวคราวนี้
ขากล้องเขาเจ้าบริษัทเขาบอกคืนนี่ ขากล้องเขาเจ้าสั่งอยู่บ่เออโอเคไป
รับอยู่บ่เมื่อคืนนี่ อะไรเหรอ
ทุกคนนะมารับยุงกินพากันลืมอัดตูยุงการบัดคืนพี่น้องเอ้ย
ไม่ลืมอะไรใช่ไหม
ไม่ลืมอะไรใช่ไหม คืนพี่น้องเอ้ย โอ้ ความลำบากลำบนนะบ่ได้ง่ายเด้พี่น้อง คอยย่างเด้อสาวพิมพ์ อ๋อออกมาแล้วก็แป้นหูแป้นตาเนาะพี่น้อง ไปไปขึ้นเลยทุกคน เปิดแล้วไปเจ้าไปเปิดน้องเจ้าย่างไปรถ เปิดทางไหนแล้วขึ้น ฝนตกพี่น้องเอ้ย อืมใกล้ๆโรงแรมเนาะ โอ้ ฝนตกฝนตก พักกันลำบากลำบน อย่าลืมเด้บริกลับมาเด้ ค่ะแบบเรียวๆให้เบิ่งเลยนะพี่น้องบ่มีการมิกไม่มีการโกหก
มาแต่ชูเลยกลับมากลับมานอนอีก
บ่ได้มานอนละตายไว้กันเด้อค่ะ
สบายดีเด้อสาวพิมพ์
สบายดี
เป็นจังไดคืนนี่น่ะ
โอ้รับสนิทเลย
รับเลยบ่
อาบน้ำแล้วพากันรับเลย
อืม สาวไลสบายดี
สบายดี นอนเมื่อยปวดขาแฮงคืน
โอ้ขอนอนนอนบ่รับตาจนบวมนี่
เฮานอนสองโมงเมื่อคืน
อืม
เธอไปเฮ็ดหยังเมื่อคืน
มันนอนบ่หลับได้
นอนคนเดียวอะ
นอนบ่รับนอนนอนนอน
กับบ่อนข่อยน่ะมันหัว
นอนบ่รับเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ คันตอนตอนแรกนี่ขับรถบ่ได้คันเมื่อย
หัวแห้งได้บ่อนข่อย
บ่อยู่ห้องนอน
ก็สินอนพักแถวๆนั้น
แมน
สบายอยู่
อืม
บ่ไหวก็พักนำทางเฮาว่าจังใดก็ได้
บ่อันเพราะว่าเมื่อคืนนี่ ที่แรกว่าสิไปนอนอ่ากับสาวกึมเนาะสาวกึมกับสาวลายแหละพี่น้องแต่
แม่น
นอนคนละห้องบ่มัน
ว่า
แต่ว่าพอบ่าวพอมีเพิ่นเป็นผู้ชายผู้เดียว
เนาะ
โดย
เพิ่นบ่กล้านอน
ห้องบ่ห้องนั่นน่ะเพิ่นเพิ่นบ่ได้เอาเงินแล้วว่าเออกึม
บ่บ่มัน
อ๋อ
เออ
เพิ่นให้พักฟรี
อ๋อ
มานอนพี่พี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณทั้งเพิ่นเนาะ
มันหัวเนาะ บ่ มันอยู่ชั้นดาดฟ้าแม่นนะ
มันอยากไปทางไหนวะ
หัวข้างหนึงหั้นนะ
เออ
ก็นอนได้อยู่กับนุ่มสบายอยู่คักอยู่พี่น้องเอ้ย บ่นอนเพิ่นก็คักๆได้
ไปทางไหนบุญเอาใหม่
บ่ได้ฟันยังบ่สลาย
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วเลี้ยวขวา
บ่ บ่บ่มีเวลาฝันเลย
<laughs> ข่อยนอน
ยุงโคบเบิดคืน
ลุงโกกบ่
แม่นยุงหลาย
มื้อนี้วันที่สิบหกนี่เนาะมื้อนี้
จุกข่อยลืมปิดประตู
แม่นบ่
ข่อยนอนเลยข่อยบ่ได้โส
อืม
บ่
สองโมง
มีผ้าบ่
ผ้าห่มน่ะ
แม่
มีแต่บ่มีบ่
มีอยู่
ขอบใจแม่หัก
แต่ว่าบ่มีแพรบ่
ไอ้หักทางสวิตเซอร์แลนด์เอ้ยแม่หักทางสวิตเซอร์แลนด์เอ้ยหักทางอเมริกาไอ้หักอยู่ทางประเทศนอร์เวย์เด้อเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยโทรหาตลอดโทรติดตามเนาะแบบเป็นห่วงชอบกึ่มพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าสู่ทิศตะวันออกเท่านี้แม่นบ่ แม่นบ่ว่าพอมี
ออกทางนี้บ่
เราก็บ่ฮู้คือกัน
บ่จักทิศตะวันออกบ่
จะทางบ้าน
อายะโอ้พี่น้องอาจารย์เพิ่นในสพิมพ์
ทางบ้านเฮาแล้วทาง
ได้ เสือโบลาโต้เนาะกึ่มเนาะ
แม่น
เนาะ
พอได้เปลี่ยนเนาะเสือคาคิงส่งคาคิงมาไผก็ได้
ได้เปลี่ยน เสือคาคิงส่งคาคิงพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เตรียมหยังมา
เลี้ยวขวาไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้านแล้วเลี้ยวขวา
แบบเร่งด่วน
ได้ได้เสือโพลาโต้นะพี่น้องส่งในยังนุ่มกว่าเก่า
เลี้ยวขวาไปยังถนนมิตรภาพหน้าบ้านแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
ยังเนาะบ้านในสิริเอ้ย
หน้าบ้านหน้าบ้านอ่ะ
มันจะหนาบ้านหนาบ้าน เขาต้องใส่ให้เป็นเนาะพี่น้องเพื่อว่าเขา เอ่อไปยังเขาสิได้เป็นตะกี้สกึมกับพระใส่บ่ได้เป็นใน จี พี เอส สกึมว่าอยู่สอบพิมพ์หนูก็สิรับสบายแล้ว
บ่ปากก็ติ
แม่นบ่
เมายาแน่ก็ทอกัน
รับคักแม่นบ่
รับก็สบาย
ปวดขากินยาแก้ปวดเข้าไปใช้เลย
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้าบ้านแล้วเลี้ยวขวา
บ่หลับอยู่บ่
จริงมันก็มีห้องแฮมใกล้ๆอยู่พี่น้อย เลี้ยวเลี้ยวซ้ายจีมสิบอกว่าเลี้ยวขวาจะได้สิริ
เลี้ยวขวา
ย้อนสอนนะสิเลี้ยวขวา
อืมมันมันย้อนไม่ได้นะสิริทำไมเธอบอกฉันอย่างเงี้ยได้พี่น้องทางหนาเป็น ผู้เป็นเป็นทางหนา
อ๋อ
เป็นโรงไปโรงพยาบาลศรีนครินทร์เนาะพี่น้องทางหนา
โอ เค พี่น้อง
โอ้โรงพยาบาลบักใหญ่
เขากึ่งผมเคยมาจะเถื่อ
สบายดีตอนเช้าเด้อโรงพยาบาลศรีนครินทร์พี่น้องเลย
หนึ่งพี่น้อง อืม
ขอโทษค่ะขอโทษ
ขอโทษค่ะ
เห็นบัตรเห็น ป้ายเหลืองเขาก็อันนี้นะ
อืม ใช่บอกจะให้เบิ่งเจ้านางในรถเจ้าต้องแนมซอยขอว่ามีรถมาเรื่องข้างทางหลังโบแมนนางหายใจถิ่มเด้อทางหลังอ่ะเด้อ
โดยโดย
เบิ่งอยู่
นางไล่อยู่ข้างนั้นนางไล่ต้องเบิ่งเพราะว่ามัน
เลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสองแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
แนมอยู่ได้นี่กะนี่ก็แนมรถอยู่
รถมาเด้อ
แนมเบิ่งให้อยู่
ต้องไปอยู่
เบิ่งซอยกันได้พี่น้องเอ้ย
ต้องไปยูเทิร์น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกัลปพฤกษ์
เลี้ยวซ้าย
แนมซ้ายแนมขวาอยู่เด้
จังใด ซิริบอกผิดหรือเขาไปผิดทางพี่น้อง
<laughs> เฮามาถึกแต่สิริบอกผิด
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนกัลปพฤกษ์แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
อ่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนมั้งเธอบอกนี่
หืม
มันต้องเข้าให้คุณหรือเปล่า
อืมบอกว่ามันให้ยูเทิร์นอยู่นี่เลย
หมอ
เนาะ
อืม
บ่ฮู้คันบ่แม่นก็ต้องไปหาเลี้ยวมาใหม่หั่นแหละบ่เป็นหยังดอก
พูดแล้วพอเขาทางพุ่น
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนมิตรภาพหน้าบ้าน
มันฮอดแล้วนี่
อืม
อันนี้เลยแล้ววะเนาะ
อืม
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองอีกหนึ่งกิโลเมตร
เบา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 
พี่น้องเนาะ ตอนนี้ถือว่าเขามาฮอดแล้ว ศูนย์หัวใจ
มีหลายนี่นี่เนาะแบบศูนย์นั่นศูนย์นี่เนาะ โอ้โรงพยาบาลบางใหญ่เด้อพี่เนาะ
จอดทางหน้าเขาน่าสิจอดได้อยู่บ่วะ
ตะวันออกเฉียงใต้
โอ้เขาต้องจอดบนนี้บ่
เออมันต้องหาหม่องจอดแล้วก็บูกันเขาก็บ่เคยมา จะถามใครถามเจ้าคือถามข่อย
อืม
สลายเอ้ย
ถามคอยคือถามแล้ว รถก็จะจอดยังเป็นนี่
เซ็ต
ขาเช่าขายแล้วก็ขายยาก
หรือว่าต้องเราไปจอดอยู่ในหม้องจอดรถหรือเปล่า
ฝนตกแต่วานนี่พี่น้องเอ้ยเบิดมือเมื่อคืนนี่แห้งซ้ำ
เขาบ่มีหม่องเขาจอดได้อยู่ไหน
แม่นบ่
บ่มีดอกเพราะว่าห้องหมอนี่มึงไหนมันเป็นส่วนมันจะมีมีแต่รถ
ถนนอัน แดงขาวนี่มันมันจอดบ่ได้เนาะ
ส่วนแล้วมันจะมีแต่รถแบบเอ่อ รถของแบบส่วนตัวนะรถแบบ
รถของพยาบาลเนาะ
แม่นบ่สามารถที่จะ
ของพนักงานเขาเจ้านี่อยู่นี่มันเป็นหยัง
ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหมทุกคน
น่าจะเข้าได้เพราะว่าไม่มีคุยกัน
นี่ถามเราก็บอก
ว่าไป ต้องเข้าได้แหละ
ถามมันก่อน ได้อยู่ดอก
ได้อยู่แล้ววะเนาะ
แม่นแม่นเข้าได้
โอ้กว่า
จะสิไปตึกได้พี่น้องเอ้ยบ้านฉันมาลายแถวบ้านมืดตึบเด้อ
ฮอดแล้วพี่น้อง
มันก็มุ่งหน้าต่อไป
โอ้ มุ่งไปลองถามไงกวางอะไรเหรอลองถามเขา
เนาะ นี่
อยู่ตึกใดเนาะ
บ่แม่นต้องนี่มีรปภบ่แบบพนักงานเพิ่น
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ฮอดแล้ว
ชิดซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เอา
โบอยู่ตุก
แบบเราต้องไปตึกใดจั่งซี้เนาะ
แม่มันไกลเฮ็ดจังไดวะ
น่าต้องถามมื้อได้ถามคนกำลังจะออกเท่าไหร่เจ้า
เราบ่ฮู้ดอก
ต้องถามไอ้พวกรปภนะ
คัน นี่ไงต้องขึ้นไปหม้องหม้องอะหยังก็
จะเขาให้เอาเขามาหรือบ่
แบบยิ่งใหญ่มาก โอ้โหเลย
ออกได้บัดนี้สู
คุณแวะไปข้างหน้า
จะต้องลงนี่คอยสิไปหาหม้องจอดรถ
เจ้าก็ วนออก
แม่นแม่น
เดี๋ยวลงไปถามเขาก่อนก็ได้
วน
บ่ได้ลงถามเจ้าเจ้าลงถาอันนี้รถนี่นางอันนี้เขาย่างยากนี่มาอื้อ
บัดนี้เราจั่งอันอันนี้เอา
ขอยต้องไปหาหม้องจอดรถนี่ขอยจะสิไปหาซื้อ
แม่นแม่นเดี๋ยวเราสิลงก่อน
ตายเลยพี่น้องเอ้ย หาหมองจอดรถหากะเห็นพี่น้องผู้ไปจอดทางหลังผู้ทางหน้าผู้บอกพี่จอดเสียเงินได้
เท่าไหร่
บ่ฮู้ปัดเขาออกมือเขาจะไปเอารถ ผู้พี่น้อง โอ้ใหญ่มากทุกคน ฝนกระตกเนาะ ใหญ่แบบ จะสิบอกว่าจังได๋เซาหลายซัมเวิงมันโคก <laughs> ผู้ได้สลายบ่ดีนะผู้ได้พูดฮอตปุ๊บ
คุณพ่อเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเนาะเป็น
แม่น
นำมาพี่ใครบอก
เป็นจังได๋บ่าวพามีเจ้า
ฮะ
เป็นจังได๋
ตื่นเต้นพี่น้องพ่วงแห้งอีหลี
เนาะ
โอ้ยแจ้งว่าใช้เป็นใคร
แม่น
แบบบูยังเป็นยังเขาต้องเขาต้องถามว่า แผนกยังอยู่บนใดอะไรต่างจะย่างไป
อย่างเช่นแผนกซาฟี่เราต้องบอกว่าแผนกอย่างแผนกข้างนอกบอก
เอาเขาพาไปทางใดกินนี่
จากแล้วเราขอไปหาหน้าการมันไปเลย
เด้บ่ไปหาเขาพาเราไปดี
เขาเขามาหอแหลบโมก็เอาไปบ่แพพยาบาลเอาไปเลย
แม่น
ก็เราไปถามแล้วก็เห็นเอื้อยเรายัง
นั่งรอหน่อยหนึงเพราะว่าเรามีอันนั้น้เด้
โอ ใบน้ำโตใบน้ำส่ง
แม่นแม่น โดย
ตอนแรกสิย่างเขาไปพูดเนาะพี่น้องพอปิดคลิปก่อน เป็นอะไรบ่พอมีความรู้สึกเมื่อยแห้ง
หึ ก็โอเคพี่น้องเลยเนาะฝนตกชุ่มเย็น
คือนี่พากันไปนอนจับกันสลาย
จ้องจับวันเนี่ย
แม่นพอซื้อจอกมันเมื่อยมันไกลได้ว่าเขาเมียนปุ๊บ ฝนตกเขาเปียกว่าเขาไปหาหมอจอดรถเนาะ ย่างสุดสุดอ้อมโรงพยาบาล
โดย
บ่จักหม่องบ่จักหม่องจอดรถกระทำถามรปภเนาะพี่น้องกะครั้งแรกแบบว่าได้ประสบการณ์ในการมาโรงหมอปกติมากับสาวดาวเขาไปจอดอยู่พูนทางหลังพูน ไปศูนย์เอียงบุ เกี่ยวกับทันตกรรมนะพี่น้องบ่ได้มาทางนี้เลยเด้ มันไงมันปวดแห้งจนเมื่อยตัวไร ไปทางศูนย์ทันตกรรมทางมันอยู่ทางหลังเนาะพี่น้องศูนย์ทันตกรรมอ่ะ มันจะเข้าได้หลายทางเลยจ้ะทางมันเป็นทางสี่เลนอ้อมเลย
โดย
เป็นโรงหมอใหญ่สุด ข่อยก็เสียใจเป็นอย่างไปข่อยอยู่กิน อย่างไปจอดรถทุกใจอย่าหลงทางพี่น้องไอ้พ่อ
อืม
แบบคือว่าเราเคยใช้ชีวิตแต่อยู่ในเมืองน้อยๆเนาะเฮาบ่มาบัดนี้เฮาก็บ่ฮู้แบบมันก็คือว่าใหญ่อีหลีพี่น้องแบบ เฮ้อกระถามเอาบ่ไปยังนะเขามีปาก จี พี เอส อยู่ในปากเฮานี่อิสริอยู่ในปากถามเอาพี่น้องถามบ่บ่เพิ่นก็น่าหักหลายเพิ่นก็บอกสกึมว่าไปจอดทางพุ่นเด้อเพิ่นว่าหลังๆมีหม้องจอดรถอะไรกัน เออบ่เป็นหยังแต่เสียเงินทางหลังก็บ่ก็เสียได้เนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังเฮาก็เสียเงินเอาทางหน้าเนาะว่าผิดแต่ทางหลังมันอยู่ไกลปูนพี่น้องเอ้ย บ่ได้เสียเงินแต่ว่ามันไกลได้ป่ะพอมี
ไกลเกินเนาะ
โดย
แม่นเฮาแบบอย่างหนึ่งเวลาเขาซับพิมพ์ไปเอารถมาเอาซับพิมพ์ก็สิยากเลย
แม่น
เพราะว่าย่างยากเราก็ลงยากเราอย่าเราล้มนะ
โดย
เพิ่นว่าจะได้พยาบาลเราไปยังไงกิน
อันเพิ่นพาเข้าห้องอันอิหยังเกาะ ที่ว่าอันนั้นเด้ ที่ว่ามีใบนำส่งเพิ่นก็พาเข้าห้องเลยเนาะเรานั่งพักคราวหนึ่ง
บ่บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าบ่ว่าหมายถึงว่าเขาบอกว่าเขามีใบเอ็กซเรย์มาแล้วนะ
เอาถือไปนำเนาะ
อันนี้ เอื้อยเพิ่นจัดการเฮานั่งท่า
เพิ่นบ่ให้เขาเข้าไปบ่
เพราะว่าเพิ่นสิให้คนคนคนเฉพาะอันนั้นเข้าไป
ถ้าใช้ไม่คันสั่นข่อย
อยู่รถพู้นแหล้ว
เพิ่นพายุบ่เอาลงมาอย่าแล้วเพิ่น บ่กล้าจับเนาะพี่น้อง
เพราะว่าเฮา เพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเนาะบริเวณนี้
แม่นบริเวณอันเพิ่นห้ามถ่ายพี่น้องผิดกฎ ต่อกึ่มกับถือว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มาเลยกะ ถ้าเกิดอนาคตเนาะมันต้องได้มาอยู่แล้วพี่น้อง เพราะส่วนหลายคันเจ็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่เนี่ยคือที่สุดแล้วพี่น้องไอ้ของภาคอีสานพี่น้องใหญ่ที่สุด ศรีนครินทร์พี่น้องอ่า ใหญ่กว่าโรงพยาบาลเอกชนที่เขากึ่มเคยไปของขอนแก่นรามก็จะบ่ใหญ่สำนี้เลยพี่น้องเขากึ่มเคยพาแม่ไปเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้สำเนียงสักกึ่มสิไปหาสอบพิมพ์ก่อนว่าเป็นจังไดเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อแจ็คสิไปจะได้ต่อไปยังบูเลยเดี๋ยวมีอ่าข่าวจะได้ที่มาอัปเดตให้ฟังฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่เป็นกำลังใจสกึ่มเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้สกึ่มก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังแรงใจทุกคอมเมนต์และขอบใจพี่ใจดีทุกคนที่ ช่วยเหลือเขามาเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค่ะขายร่ำรวยร่ำรวยเด้อคลิปนี้เซากึมบ่าวมีเซาหลายก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี